คุณเอมี่อยู่แล้วนะครับในเรื่องการทำอาหารแล้วก็ได้มีโอกาสชมส่วนตัวก็พบว่าเป็นเป็นบุคคลที่มีบุคลิกที่สดใสนะครับแล้วก็ดูจะมี
ค่ะ ค่ะ
entertain ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในครัวเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเวลาทำอาหารเรามีความสุขหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์เทคโนพลัสเองเนี่ยอยากจะโปรโมทว่าเอ๊ะห้องครัวมันควรจะเป็นห้องของความสนุกของการที่คนในบ้านเนี่ยมา
ค่ะ
enjoy ร่วมกันนะครับแล้วก็ผ่านรายการของคุณเอมี่เราเราได้เห็นภาพนั้นได้เห็น feel นั้นนะครับก็เลยตัดสินใจเรียนเชิญคุณเอมี่มามาเป็น guest ของเราในวันนี้
มาสร้างให้เห็นถึงความสนุกในการใช้เครื่องครัวของทาง เทคโนพลัส ในวันนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะคุณเอมี่ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่าอ้าวอย่างที่บอกคือนี่ว่าห้องครัวมันไม่ใช่พื้นที่ทำอาหารอย่างเดียวคือมันเป็นห้องที่หนึ่งคือเป็นห้องที่มี่อยู่แทบจะมากที่สุดในบ้านอยู่แล้วนะคะแล้วก็มันคือการทำอาหารเป็นเป็นช่วงเวลาที่ได้
ค่ะ
spend time กับครอบครัวแล้วมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบคือถ้าเราไม่สนุกกับการทำอาหารน่ะมี่จะไม่ทำ <laughs> คือเราจะคือคือถ้าสมมติต้องทำแบบว่าฉันจะต้องทำอาหารโดนบังคับหรือมันไม่ได้มีความสุขอ่ะมันก็ไม่สามารถทำอาหารออกมาให้อร่อยได้
มันก็จะ
นี่รู้สึกว่ามันคนเราอยู่ในห้องครัวมันต้องมีความสุข
ค่ะ
มันจะต้องมันต้องมีอารมณ์ในการทำมันถึงจะอาหารออกมามันถึงจะอร่อยด้วยค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆแล้วหลังจากที่ได้ทดลองใช้ตัวแบรนด์เทคโนพลัส
ค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
คืออันดับแรกเลยคือมี่ชอบดีไซน์นะคะคือเรารู้สึกว่ามันดีไซน์แบบสวยเรียบเก๋แค่นี้ก็ทำให้เราแบบอยากใช้
อืม โอ้ ว้าวแล้ว
เราอยากใช้อะพอเราอยากใช้มันก็จะทำให้การทำอาหารทุกอย่างก็ก็จะสนุกขึ้น
ค่ะ
พอเราสนุกกับการทำอาหารมันก็มันก็จะมีความสุขแล้วก็มันก็จะต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆที่มันจะช่วยทำให้เราทำอาหารได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาหารในโลกใบนี้มันมีหลากหลายสไตล์มาก มันมีสไตล์ยุโรปสไตล์เอเชียสไตล์แบบแปลกๆมากมาย
ค่ะ
ต้องถามทางคุณกฤตนันท์ค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของทาง เทคโนพลัส ของเราเนี่ยมีความเกี่ยวข้องหรือว่าสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับอาหารเอเชียหรือครัวเอเชียได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าเราย้อนกลับไปที่รากของแบรนด์นะครับเราตั้งใจสร้าง Product ของ Technoplus มาให้ดีพอที่จะตอบโจทย์การทำอาหารแบบเอเชียนะครับเพราะว่าถ้าไฟไม่แรงพอผัดกะเพราก็ไม่อร่อยใช่ไหมครับ
อืมใช่
อันนี้ไฟไฟมันต้องแรงแต่ทีนี้ถ้าเกิดไฟแรงปุ๊บกลิ่นเยอะแต่เครื่องดูดควันไม่แรงก็มีปัญหาอีกใช่ไหมครับงั้นเทคโนพลัสสินค้าทุกรุ่นของเราเนี่ยเราจะวางเรื่องนี้เป็นสำคัญอันดับแรกก็คือต้องใช้งานในเชิง
อ่า อ๋อ
Asian cooking ได้ดีจริง
ค่ะ
ส่วนดีไซน์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ตามมานะครับแต่ว่าต้องผ่าน
อืม
step แรกของเราก่อนคือ criteria ก็จะทำถ้าทำจะเป็นเมนูที่ง่ายๆเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนกินง่ายมากกินอะไรก็ได้นะครับก็เลยจะไม่ค่อยทำอะไรที่แฟนซีวันนี้ก็ต้อง
อา ค่ะ ค่ะ
อาศัยคุณเอมี่ช่วยไกด์ผมแล้วล่ะครับ
โอ้โฮเหมาะมากๆนะคะเพราะว่าวันนี้เอมิกามาเข้าครัวตรงนี้เลยนะคะโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตกระเถิบขึ้นมาด้านหน้านิดหนึ่ง Most มดอยู่ข้างนอกน่าจะดีกว่าอ่าเป็นแบบนี้ดีกว่านะคะโอเค
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงของการ Cooking Show กันเลยค่ะสำหรับเมนู
ใส่ได้เลยค่ะ
Crispy Italian Pork Ball with Cheese วันนี้นะคะ วัตถุดิบหลักๆเลยนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัวเนื้อหมูใช่ไหมคะ
ตัว ค่ะตัวนี้ใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะเป็นหมูสับนะคะ มีอะไรอีกคะ
ก็เราจะมีเนื้อหมูใช่ไหมคะมีเกล็ดขนมปังนะคะมีถั่ว
ค่ะ
มีไข่นะคะแล้วก็จะมีนมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะแค่เอามาผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมมีออริกาโนมีพริกไทยมีเกลือนะคะ
อ่า
แล้วเราก็เอามาผสมผสมคลุกคลุกคลุกทีนี้เราก็ทำให้เขาแบบแบนๆเพื่อที่เราจะเอาชีสเนี่ยแหละค่ะใส่ตรงกลาง
โอเคเอาล่ะ
แล้วก็ทำเป็นก้อนแค่นี้เองเลยค่ะ
อธิบายมาขนาดนี้แปลว่าพร้อมแล้วจริงๆด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันจากขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณกฤตนันท์ช่วยนำเกล็ดขนมปังนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เทใส่
เทได้เลย
ตัวหมูใช่ค่ะเทลงไปบนหมูได้เลย
ได้เลยครับอันนี้นะครับ เยอะแค่ไหนดีครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆเราก็ตวงมาแล้วเนาะ
มาแล้วค่ะตรงมาแล้วสามารถ
หมดเลยนะครับ
ใส่
แต่ว่าอันนี้น่าจะ
ให้ให้คุณเอมี่ช่วยกะละกันว่าโอเค
ที่เราอยู่ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าแค่นี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณกฤตนันท์นำถั่วนะคะตัวถั่วมาให้ทางคุณเอมี่ช่วยเอาช่วยกันคลุกนะคะ
ใส่ถั่วลงมาได้เลย
เรามีเมนูขึ้นให้นะคะ บนหลังจอเผื่อท่านใดอยากจะเอากลับไปทำตามที่บ้านทำได้เช่นกันนะคะ
โอเค
ซึ่งเมนูนี้ไม่ยากค่ะสามารถ
เดี๋ยวเราใส่ไข่นะคะ
ทำด้วยไข่นะคะ
ไข่หนึ่งฟอง
ไข่หนึ่งฟองแล้วก็จะมี
ทีนี้พอมันมีของเหลวมันก็จะเริ่ม
เริ่มเกาะเริ่มติด
เริ่มเกาะแล้วนะคะแล้วก็จะมีเอ่อนมเนี่ยนะคะ
นมข้นจืดนะคะ ใส่ลงไป คุณเอมี่คะปกติแล้วเวลาอยู่ที่บ้านเห็นเวลาลงคลิปเนี่ยคือสนุกมากในแต่ละรอบเตรียมวัตถุดิบเองทั้งหมดเลยไหมคะ
เตรียมเองหมดเลยค่ะ
โอ้
คือมันด้วยความที่เป็นรายการเราอะค่ะเราก็เลยต้องเลือกเมนูเองเพราะว่าเราจะรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ถ้าเราแบบมีคนอื่นมาช่วยเราเราก็จะแบบพอมันไม่ถนัดหรือมันไม่เคยทำความมั่นใจในการทำก็จะไม่ค่อยมีอะค่ะ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณซีก็ไม่จะเป็นคนที่กินได้ทุกอย่าง
<laughs> เราจะรู้ดีที่สุด
ก็ค่อนข้างที่จะเลือกต่อไปก็จะใส่พวกเครื่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นออริกาโน
ใส่ออริกาโน่ลงไปนะคะ
ว่า ก็จะมี
มีพริกไทยค่ะเดี๋ยวให้ทางคุณกฤตนันท์ช่วยใส่ให้นี่วิธีการโรยก็ดูเหมือนเป็นคนทำอาหารบ่อยอยู่นะคะเนี่ย
นะคะไม่ใส่ไม่ใส่หมดเลยละกันนะคะ
ใส่ไปให้หมดเลยหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวลงไปค่ะมันจะทำให้ตัวน้องหมูเนี่ยดูดเข้าไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มันอาจจะไม่
อันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะก็ถ้าเราชอบมากก็ใส่มากถ้าคนที่บางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นก็อาจจะไม่ต้องใส่เยอะ
ค่ะ
แบบชอบไหมคะ
ชอบครับ
ไม่ชอบ
เอาไปหมดเลยค่ะหนึ่งถ้วยไปเลยนะคะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นส่วนเกลือนะคะ
ซื้อหมดเลย
ซึ่งดูจากตัววัตถุดิบนะคะที่นำมาปรุงแล้วไม่ยากแล้วก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะใช้เวลาเตรียมไม่ไม่ต้องนานมากก็น่าจะได้แล้วสำหรับเมนูนี้ค่ะก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันคลุกเคล้าแบบได้ที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณเอมี่
ใช้ตาค่ะ <laughs> แล้วก็ดู
อ๋อ โอ้
texture อาจจะดู texture หน่อยนะคะว่ายังไง จริงๆเวลามีทำอาหารอะ <laughs> ไม่ค่อยมีสูตร ไม่ค่อยมี
อ๋อ
แบบตวงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคือเราก็จะดูกะกะเอาทำไปชิมไป
อืม
ไปเรื่อยๆนะคะถึง
ใช้พรสวรรค์ที่เรามีใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าพรสวรรค์หรือเปล่า <laughs> ใช้ความชอบใช้ความชอบที่ชอบนะคะ
ใช้ความชอบที่เรามี ค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมาปั้นแล้วค่ะ
โอเค
น่าจะเข้ากันแล้วเนาะ
กฤตนันท์อยากช่วยปั้นไหมคะ
ได้ครับ
ได้เลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คุณเอมี่เดี๋ยวให้คุณเอมี่ช่วย
ไม่ได้แต่ไม่รู้จะดีหรือเปล่านะครับ
ได้ค่ะเป็นการตักอย่างนี้นะคะ
สอน
สักนิดหนึ่ง
ถุงมืออีกข้างหนึ่งไหม
ได้ค่ะ
วิธีการก็คือเดี๋ยวเราปั้นลงบนฝ่ามือนี่แหละนะคะแล้วก็จะใส่ชีสลงไปตรงกลางใช่ไหมคะเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาสุกแล้วอะค่ะตัวชีสมันละลายอยู่ด้านในเวลากัดแล้วมันจะ
ค่ะ อ่าเยิ้มเยิ้ม
เยิ้มออกมาถูกไหมคะ
นี่นะคะเราก็จะใช้ประมาณหนึ่งอันนะคะ ประมาณ
หนึ่งสกู๊ป
สกู๊ปค่ะ
ค่ะ
โอเคได้ครับ
ด้วยกัน <laughs> ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะแบบปั้นๆให้เขามีความแบนๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็หยิบก้อนชีสค่ะ ใส่เข้าไป
ใส่ลงไปตรงกลางหนึ่งก้อน
แล้วก็แค่ห่อเขาให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็อาจจะหมุนนิดนึงให้เขามีความกลมๆพอดีพอดีประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ตัวไซส์ที่เราทำอันนี้เนี่ยจริงๆถือว่าเป็นไซส์มาตรฐานไหมคะหรือจริงๆแล้วมันสามารถทำเล็กกว่านี้ได้หรือมันใหญ่กว่านี้ได้
ค่ะ ถ้าที่บ้านนะคะจะชอบทำก้อนใหญ่เลย
ใหญ่เลย
เออรู้สึกว่ามัน
อ๋อทีเดียว
ดูแล้วสนุกดีนะคะ
อ๋อดูแล้วสนุกดี
มันก็จะเพิ่มความแบบใส่ชีสตรงกลางเราก็จะใส่แบบมากขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราก็จะปั้นไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็หรือว่าเราอยากจะทำเป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่ได้เลยค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่ามันหุ้มตัวชีสหมดหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ
บางทีทำไปก็ชีสทะลุออกมาบ้าง <laughs> แต่ว่าเขาบอก
<laughs> ซึ่งมีผลอะไรไหมคะเป็นไร
เขาบอกว่าถ้าเก่งจริงก็คือเราก็ต้องไม่ให้ชีสมันทะลุออกมาใช่ไหมคะเชฟทั้งหลายใช่ไหมคะน้อง
ไม่ให้ชีสออกมา <laughs> น้องๆเป็นเชฟกันหมดทุกคนนั่งยิ้มนี่คือยังไงคะพี่เอมี่ทำถูกใช่ไหมคะถูกเห็นไหมทุกคนบอกว่า
ๆไหมคะ มีอะไรขัดใจไหมคะพี่พี่ทำอะไรขัดใจไหมคะ
<laughs> ไม่มีทุกคนบอกว่ายอดเยี่ยมเลยเดี๋ยวไปทำตามเลยวันนี้นะคะโอเคว่าพอช่วยกันเราก็ไวอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปต่ออีกสักเอาเอาให้หมดเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะหรือแบบอย่างพี่ซีคือเราถ้าใครได้ติดตามเราก็ไม่ค่อยที่จะเอ่อมีความคิดเห็นที่ตรงกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เพราะถ้ามีอยากได้ก้อนเล็กเขาก็จะต้องอยากได้ก้อนใหญ่
อ่า
ถ้าเราอยากได้ก้อนใหญ่เขาก็จะต้องอยากได้ก้อนเล็กส่วนใหญ่เวลาทำก็คือทำคนละทีก็จะออกมาไม่เท่ากัน
อ๋อ <laughs> เป็นส่วนผสมที่ลงตัวของคู่รักนะคะอันนี้ทำถูกต้องแล้วค่ะ
มันก็จะไม่สวย
<laughs> ว่าทานได้ก็โอเคอยู่นะคะ
แต่เรื่องรสชาติออกมาคือโอเคค่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนปรุงไงใช่ไหม
ก็แต่ถ้าเรื่องนี้ก็ต้อง ก็ต้องให้คุณซีด้วย คือคุณซีก็จะเป็นคนที่ปรุงอาหารได้ได้ดี เขาก็จะ
อ๋อ
รสจัดจ้าน เราอาจจะชอบรสจัดจ้านเหมือนกันทั้งคู่อะค่ะ
แม้ถึงได้บอกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆ ถึงแม้จะตีกันบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายผลที่ออกมาคืออร่อยและทานได้นะคะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยช่องของคุณมี่เองเนี่ยสามารถที่จะทำตามได้หลายเมนูเลยเพราะมันก็คือเมนูแบบที่อยู่ที่บ้านนี่แหละ
ได้ค่ะ คือมันก็มาจากบี้นั่นแหละค่ะที่เราเป็นคนที่ไม่ได้ทำอาหารเก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราก็อาศัยชอบทำแล้วก็เปิดดูอะไรบ่อยๆทำบ่อยๆบี้ก็ว่าประสบการณ์หรือว่าแบบการทำบ่อยๆมันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นได้ด้วย
อืมโอเคค่ะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเป็นสุดท้ายแล้วกันนะคะ
ประมาณนี้เนาะ ได้ค่ะ
เราจะได้ไปกันต่อเลยค่ะซึ่งหลังจากที่เราได้ตัวน้องหมูเป็นก้อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือเราต้องนำไปทอด
ทอด
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะใช้เวลาในการทอดอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาทอดไปสักระยะหนึ่งให้มันเริ่มเกาะตัวกันนะคะให้เขาไม่แตกเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะนำเข้าไปเข้าเตาอบซึ่งจริงๆตัวขั้นตอนตอนทอดอันเนี้ยเราขออนุญาต short cut ออกมาเพราะว่าเวลามีจำกัดจริงๆนะคะเราจะตัดขั้นตอนนี้ออกไปแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราทอดมาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะนำไปเข้าเตาอบค่ะอันนี้เนี่ย
ค่ะ
คือสิ่งสำคัญเลยนะคะที่อยากจะโชว์ให้ทุกท่านได้เห็นกันค่ะสำหรับตัวเตาตั้งพื้นนะคะที่เรานำมาอบในครั้งนี้ค่ะจะสามารถอบและย่างด้วยระบบไฟฟ้าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเลยดีไหมคะอ่าเอาเป็นตัวได้ค่ะ
อันนี้เหรอคะ เอออันที่เราทอดเสร็จแล้วเนาะใช่ไหมคะ
ตัวที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ
จะเอาอันนี้เอาอันที่ทอดเสร็จแล้วไป
ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวเอาตัวที่ทอดเสร็จแล้วไปอบอันนี้เป็นตัวที่ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์ให้ดูนิดนึงว่าหลังจากที่ทอดเสร็จแล้วอะค่ะเขาจะเป็นก้อนกลมมีสีขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นสีแบบอมเหลืองเหลืองทองทองแล้วแบบนี้นะคะ
จริงทอดก็เพื่อแบบให้สีเขาสวยด้วย
สีสวยด้วยแล้วก็ได้รสชาติได้ texture นะคะโอเคเรานำตัวที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปเข้าเตาอบค่ะตอนนี้สามารถนำไปเข้าได้เลย
อัน อันนี้ใช่ไหม แล้วใส่อันเนี้ย
ได้ค่ะสำหรับตัวเตาอบนะคะตัวนี้เป็นเตาตั้งพื้นค่ะอบและย่างด้วยระบบไฟฟ้า
ให้พี่เก๋ช่วยเหรอคะ
Techno Plus รุ่น ที เอ็น พี เอฟ เก้า แอล ห้าศูนย์ อี หนึ่งศูนย์ เอส เอส นะคะตัวนี้ความจุถึง เก้าสิบแปด ลิตรด้วยกันค่ะ
อ่า
ขนาด เก้าสิบเซนตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์
โอเค
ทางแบรนด์เรานะคะ
นะคะ
ซึ่งความพิเศษให้ใครเล่าไม่ได้เลยต้องเป็นคุณกฤตนันท์เท่านั้นต้องเล่าให้เราฟังนิดนึงสำหรับเตาตัวนี้ความพิเศษของเขาคือยังไงคะ
แล้วก็
บอกว่าจริงๆเตา freestanding เนี่ยครับเป็นเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมค่อนข้างมากในประเทศในยุโรปนะครับคนไทยเองอาจจะบางบ้านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแต่ว่าจุดเด่นของ
ค่ะ
freestanding จริงแล้วก็คือข้างล่างมันจะเป็นเตาอบแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นเตาแก๊ส
ค่ะ
ก็จะมีบางรุ่นที่ข้างบนเป็นเตาไฟฟ้าด้วยก็มี
ค่ะ
อย่างตัวเนี้ยพอขนาดมัน เก้าสิบ เซนปุ๊บเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเตาอบทั่วไป
ค่ะ
ก็จะมีความจุที่เรียกว่าอบอาหารได้ค่อนข้างเยอะมากในเวลาเดียวนะครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดไซส์มันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงมันจะมีรุ่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนอะไรเงี้ยครับคนในประเทศที่เป็นโซนเอ่ออาหรับอะไรเงี้ยครับเขาสามารถอบแกะทั้งตัวได้เลยโดยใช้เครื่อง
ค่ะ
freestanding ตัวนี้นะครับ
อื ม
ก็ก็ฝรั่งบางทีก็อบไก่งวงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมันทานนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าอยู่มานานพอสมควรแล้ว แล้วก็ขายดีเพราะว่าเป็นรุ่นที่เตาอบเนี่ยไฟจะเสถียรมาก
ค่ะ
อ่าเป็นผลที่เวลาเราเลือกผลิตสินค้าครับเราจะดูได้ว่าประเทศไหนเนี่ยถนัดสินค้าแบบไหนนะฮะอย่างอย่างเตาอบเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยว่าประเทศที่ถนัดคือยุโรป
อ๋อ